เริ่มต้นลงทุนพอร์ตช่อง DCA ไม่สนราคานะครับ 2 ตัวทุกเดือนเนี่ยเดือนละ 2,000 บาทเนี่ยผมมีวิธีการเลือกหุ้นยังไงบ้าง ขอบคุณที่มาเป็นผู้ติดตามและก็สมาชิกของช่องคุณพ่อนักลงทุนนะครับช่องเล็กๆ ที่ตั้งใจจะแชร์เรื่องราวในการลงทุนนะครับเพื่อเก็บเงินให้กับลูกสาวในอนาคตนั่นเองนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับขอโพสต์อีกรอบนะครับก็คือแจกฟรี AI คุณพ่อนักลงทุนนะครับซึ่ง AI ตัวนี้เนี่ยสามารถเช็คพื้นฐานธุรกิจนะครับรายได้การเติบโตแนวโน้มคู่แข่งลูกค้านะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับและตอนนี้เรามีเปิดให้สมัครสมาชิกช่องแล้วนะครับโดยสมาชิกนะครับจะได้อัปเดตอยู่ 4 เรื่องนะครับ1ก็คือการอัปเดตซื้อขายแล้วครับแล้วก็จำนวนที่ลงทุนนะครับผ่านแอป Snowball นะครับแล้วก็ AI อีก 3 ตัวนะครับเพื่อช่วยให้เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้นะครับว่าการลงทุนเองเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องข่าวธุรกิจนะครับยังมีเทคนิคของจังหวะแนวรับแนวต้านนะครับแล้วก็เปิดตัวล่าสุด AI ที่สามารถเช็คไตรมาสของหุ้นได้เลย ศึกษาก่อนลงทุนเสมอนะครับขอบคุณมากครับ เปิดพอร์ตช่องครั้งแรกนะครับวันนี้เราจะเริ่มต้นลงทุนด้วยเงิน 2,000 บาท ทุกเดือนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับโดยผมจะเลือกหุ้นมาทั้งหมด 2 ตัวนะครับซึ่งหลังจากโพลสำรวจที่เพื่อนๆเนี่ยได้ส่งเข้ามาแล้วนะครับก็แปลว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้หุ้นใหญ่กันนั่นเองนะครับเราก็เลยทำการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ไล่ดูสกรีนดูข้อมูลนะครับว่าหุ้นตัวไหนหรอที่ยังคุมธีมในอุตสาหกรรมที่ผมสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Semiconductor AI นะครับพลังงานอวกาศหรือว่าหุ่นยนต์แล้วก็โดรนนั่นเองนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้ตัวเลือกออกมาแล้วนะครับเป็นหุ้นใหญ่ 2 ตัวนะครับขั้นตอนแรกนะครับที่เราจะเริ่มลงทุนเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าโอเคเราจะหานะครับข้อมูลของขนาดมูลค่าของหุ้นได้ยังไงนะครับซึ่งหุ้นใหญ่ในความหมายผมเนี่ยจะต้องเป็นหุ้นที่มีขนาดมากกว่า 100 billion ขึ้นไปนะครับเว็บไซต์นี้ชื่อ Company Market Cap นะครับเพื่อนๆสามารถ search ได้เลยนะครับโดยเว็บนี้นะครับจะมีรายละเอียดนะครับของหุ้นนะครับมูลค่า Market Cap ได้เลยนะครับว่าตอนนี้ Nvidia นะครับคือมูลค่าสูงสุดในโลกนะครับตามมาด้วย 7 นางฟ้าที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะครับเว็บไซต์นี้จริงๆสามารถดูได้ในมุมของหุ้นในแต่ละประเทศนะครับหรือว่าในแต่ละกลุ่มได้เลยนะครับว่าตอนนี้คนไหนเนี่ยเป็นแชมป์มูลค่าบริษัทสูงสุดอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งตัวของ PE Employee รายได้ Earning นะครับทีนี้เนี่ยเราจะหาบริษัทที่มีมูลค่ามากกว่า 100 billion นะครับเราก็แค่ scroll down ลงมานะครับแล้วก็ไล่ดูนะครับประมาณ 100 billion มีอะไรบ้างนะครับมันก็จะมีบริษัทหลายตัวเลยนะครับ ServiceNow Verizon Sony ผินตัวตัวนะครับ Arista นะครับก็มูลค่าประมาณ 160 billion เช่นกันนะครับผมก็ทำการสกรีนจากในนี้แหละนะครับว่าหุ้นตัวไหนที่ผมสนใจนะครับแล้วค่อยจับเอาตรงนี้เนี่ยไปดูว่าอันไหนที่มันเข้าใกล้กับอุตสาหกรรมที่เราสนใจอยู่นั่นเองนะครับสุดท้ายเนี่ยผมก็เลือกอยู่ประมาณ 4 บริษัทนะครับที่ผมสนใจในมุมของธุรกิจนะครับก็อยู่ในธีมแหละนะครับได้แก่บริษัทแรกก็คือบริษัท ARM นะครับตอนนี้มูลค่าประมาณ 140 billion นะครับบริษัทที่2นะครับ Qualcomm นะครับมูลค่าบริษัทประมาณ 180 billion นะครับตัวที่3นะครับคือ AppLovin นะครับมูลค่าบริษัทประมาณ 200 กว่า billion แล้วนะครับตัวที่4นะครับก็คือบริษัท Honeywell นะครับมูลค่าบริษัทประมาณ 120 billion นะทั้ง 4 บริษัทนี้นะครับมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คืออยู่ในธีมที่ผมสนใจทั้งหมดนะครับและที่สำคัญคือเป็นหุ้นใหญ่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะครับว่าพื้นฐานที่ผมมองตอนนี้เนี่ยผมมองแบบไหนบ้างนะครับเพราะผมเชื่อแหละว่าวันนี้เราจะ DCA ไม่สนราคาจริงๆอ่ะเราต้องดูพื้นฐานให้ดีเลยนะว่าพื้นฐานเนี่ยมันน่าจะอุ่นใจนะครับทำกำไรต่อเนื่องไม่ต้องไปกังวลมากเนี่ยเราจะมีวิธีดูตรงนี้ได้ยังไงบ้าง ผมจะดูอยู่แค่ประมาณ 3 อย่างนะครับ 1. Market Cap นะครับเมื่อเทียบเป็นสัดส่วนรายได้ที่ทำได้ตอนนี้เนี่ยห่างไกลมากน้อยแค่ไหนนะครับ 2 ก็คืออัตราการทำกำไรนะครับ 3 ก็คือเรื่องของอัตราการเติบโตนะครับทั้งรายได้นะครับแล้วก็ Free Cash Flow เนี่ยยังคงเป็นขาบวกในทุกๆไตรมาสหรือเปล่านะครับซึ่ง 3 ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบ่งบอกว่าบริษัทเนี่ยมีความมั่นคงทางพื้นฐานการเงินเนี่ยน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับตัวแรกคือ ARM นะครับ ARM เนี่ยบริษัทวันนี้ 144 billion ใช่ไหมรายได้ 4 ไตรมาสประมาณ 4 billion นะครับก็ถือว่ายังทำรายได้ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าตัว business model เนี่ยจะเป็น business model ที่ไม่ค่อยเสี่ยงนะครับเพราะว่า ARM เนี่ยใช้วิธีการขาย license นะครับ4 billion เนี่ยสามารถทำกำไรนะครับ net income ได้ประมาณ 700 ล้านใน 4 ไตรมาสนะครับคิดกลมๆนะครับก็อยู่ราวๆประมาณนี้เลยนะครับประมาณ 17%นะครับอันนี้คือบริษัทแรกนะ ARM นะครับบริษัทที่2นะครับเป็นคู่แข่งกันทางอ้อมนะก็คือเคยฟ้องร้องกันนิดหน่อยนะครับ Qualcomm ก็จะทำธุรกิจคล้ายๆกับ Nvidia ก็คือ ดีไซน์ชิปนะครับแล้วก็สั่งผลิตชิปให้กับผู้ผลิตมือถือ Qualcomm เนี่ยมูลค่าบริษัท 182 billion นะครับก็คือดูมูลค่าสูงกว่า ARM แหละนะครับแต่รายได้ 4 ไตรมาสเนี่ยทำได้ 14 billion นะครับรายได้ทำได้มากกว่า ARM ประมาณ 10 เท่านะครับแล้วก็กำไรล่าสุดจริงๆอ่ะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับคือ 5.5 billion นะครับแต่เวลามันย่อแบบนี้เพื่อนๆอาจจะต้องไปตามต่อนะว่าบริษัทจริงๆเนี่ยมีอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่กำไรที่มันลดลงเนี่ยจากเดิม 11 billion เนี่ยจะลดลงอยู่แค่ประมาณ 5.5 billion แค่นั้นนะครับเดี๋ยวเราต้องไปตามต่อนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบจริงๆนะครับว่าบริษัททำกำไรได้เยอะไหมก็ถือว่าเยอะนะครับ operating margin เนี่ยประมาณ 28%เลยนะครับตัวที่3นะครับคือ AppLovin นะครับในบรรดา 4 ตัวนี้เนี่ย AppLovin เนี่ยถือว่ามูลค่าสูงสุดเลยนะครับก็คือ 220 billion แล้วตอนนี้นะครับมาดูจริงๆเนาะหุ้นสายซอฟต์แวร์เนี่ยปกติเนี่ยจะทำกำไรได้เยอะอยู่แล้วนะครับเนาะก็มาดูการเติบโตเลยครับรายได้ตอนนี้เนี่ย5 billion เองนะครับก็คือเป็นน้องๆ Qualcomm ด้วยนะครับแต่ว่านะครับกำไรที่ทำได้เนี่ย 2.8 billion นะครับหรือกำไรราวๆ 50% เลยนะครับที่เป็น net income ด้วยนะครับส่วน free cash flow ไม่ต้องพูดถึงนะครับขึ้นมาประมาณ 2-3 billion นะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับแต่รายได้เมื่อเทียบกับมูลค่าบริษัทเนี่ยยังถือว่าแพงพอสมควรเลยนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันต่อนะว่าข้างในแล้วสินค้าเขาเป็นยังไงนะครับตัวที่4นะครับคือ Honeywell นะครับมูลค่าบริษัทเนี่ย122 billion นะครับเนาะรายได้เนี่ยก็ทำได้ประมาณ 40 billion นะครับใกล้เคียงกับ Qualcomm เองแล้วก็ตัวกำไรเนี่ยก็ทำได้ประมาณ 15% เหมือนกันนะครับก็คือทำได้น้อยกว่านิดหน่อยแต่ไม่แปลกนะครับเพราะว่าโมเดลธุรกิจเขาเนี่ยเป็นผู้สร้างเป็น builder นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไร 15-20% เนี่ยถือว่าเยอะมากแล้วนะครับส่วน Free Cash Flow ก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีมูลค่าถึง 6 billion ด้วยกันนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ อีกตัวนึงที่น่าสนใจนะครับก็คือ UBER นั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยมูลค่าบริษัทประมาณ 180 billion นะครับ โดยที่รายได้ 4 ไตรมาสหลังสุดเนี่ยทำได้ประมาณ 50 billion นะครับ แล้วก็ กำไรเนี่ยจริงๆอ่ะทำได้ถึง 33.5%นะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ Profit ก็คือประมาณ 16 billion แหละ แล้วอัตราการเติบโต Free Cash Flow ก็คือดีด้วยนะครับ UBER เนี่ยจริงๆเป็น Business Model ที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ผมแค่มองว่าจริงๆ ผมอยากจะไปลงทุนในบริษัทแบบอื่นมากกว่านะครับ UBER วันนี้เนี่ยเป็นเหมือน super app เป็นเหมือนแพลตฟอร์มใช่ไหมผมอาจจะยังไม่ชอบbusiness model มากนักนะครับ เพราะรู้สึกว่าวันหนึ่งอ่ะอาจจะโดน disruption นะครับด้วย Robo Taxi นะครับของ Waymo เองของ Tesla เองอยู่ดีนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเขาก็คงสร้างแอปของตัวเองขึ้นมาแหละนะครับ ก็ต้องรอดูแหละว่าการลงทุนเรื่องRobo Taxi ของ UBER เนี่ยจะเติบโตไปมากแค่ไหนนะครับ แต่ถามว่าพื้นฐานดีไหม คือดีมากๆเลยนะ บริษัทสายแพลตฟอร์มกับสายซอฟต์แวร์เนี่ยเห็นไหมรายได้ 50 billion กำไร 16 billion นี่คือดีมากๆนะครับ ดูจากพื้นฐานจริงๆเนี่ยก็จะเห็นว่า ARM Qualcomm AppLovin นะครับแล้วก็ Honeywell เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราต้องตัด ARM ออกก่อนละกันนะครับ เพราะว่าพื้นฐานเองจริงๆมูลค่าบริษัทเยอะนะ อัตราการเติบโตก็ดีแหละ แต่รายได้ที่เขาทำได้เนี่ยจริง ๆ ถือว่ายังไม่ค่อยเยอะมากนะครับกำไรจริงๆเนี่ยถ้าเป็นบริษัทที่ ขายซอฟต์แวร์ขาย IP ขายดีไซน์อะไรพวกเนี้ยผมมองว่าจริงๆกำไรเนี่ย ARM ควรจะต้องทำกำไรได้มากกว่านี้นะควรจะต้องทำกำไรได้ราวๆแบบ 30% 40%อะไรเงี้ยคล้ายๆแบบพวกแบบ UBER หรือว่าเป็นพวกแบบ AppLovin นะครับที่เขาขายแพลตฟอร์ม ARM ก็เลยถูกเอาออกไปจากนะครับwatch list ของผมก่อนนะครับในพอร์ตของDCA แบบไม่ดูราคานะครับ เพราะว่าเรายังกังวลอยู่แหละเฮ้ยวันหนึ่ง ARM จะแบบ มีเรื่องของการแข่งขันเรื่องการดีไซน์ชิปจะไปแข่งกับ NVIDIA หรือเปล่าหรือนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยในไตรมาสล่าสุดเนี่ยเขาก็บอกนะว่าตอนนี้ทั้ง Amazon นะครับ NVIDIA นะครับ Google นะครับ Tesla เนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ของ ARM ล้วนๆนะแล้วก็ยิ่งวันหนึ่งเนี่ยชิปเหล่านี้เนี่ยมีการขายออกไปเยอะๆเนี่ย ARM เองก็จะได้ค่าลิขสิทธิ์หรือว่าส่วนแบ่งจากรายได้ที่เขามีการขายชิปออกไปนั่นเองนะครับก็เผื่อเพื่อนสนใจนะครับ ARM จริงๆถือว่าเป็นหุ้นที่ดีตัวหนึ่งนะครับแต่อาจจะยังไม่เหมาะกับพอร์ตช่องนะครับที่ DCA ไม่สนราคานั่นเอง เหลือ 3 ตัวแล้วนะครับ เหลือ Honeywell เหลือ AppLovin แล้วก็เหลือ Qualcomm นะครับ เดี๋ยวเราไปสกรีนดูกันอีกนิดนึงนะครับว่า Qualcomm เนี่ยในไตรมาสล่าสุดเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมกำไรถึงหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วน AppLovin เนี่ยมีการเติบโตที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับ รวมถึง Honeywell เนี่ยนะครับ ธุรกิจจริงๆเนี่ยดูแล้วเนี่ยจะไปต่อได้หรือเปล่า แล้วก็ธุรกิจ Aerospace ที่ผมสนใจอยู่เนี่ยอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ส่วนที่2ที่ต้องไปดูนะครับก็คือแนวโน้มบริษัทแล้วก็สินค้าในอนาคตใช่ปะถามว่าสินค้าในอนาคตสำคัญยังไงรู้ไหมนะครับสินค้าในอนาคตเนี่ยจะสำคัญเพราะว่าเราลงทุนวันนี้เนี่ยเราไม่ได้คาดหวังให้บริษัทพื้นฐานดีอย่างเดียวนะ เราลงทุนวันนี้เพราะว่าเราคาดหวังว่าอนาคตเนี่ยบริษัทจะมีโอกาสเติบโตนะครับจากรายได้แล้วก็กำไรพุ่งขึ้นไปอีกนะครับและบริษัทมีแผนนะครับที่จะทำสินค้าเพื่ออนาคตรองรับอยู่นั่นเองนะครับเพราะถ้าเขาวางแผนถึง 5 ปี 10 ปีนะครับว่าอนาคตเขาจะขายสินค้าตัวเองยังไงเนี่ยบริษัทมันก็จะดูน่าสนใจมากขึ้นใช่ไหม เราเลยจะต้องไปดูก่อนว่าสินค้าของ 3 บริษัทนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับไตรมาสของ Honeywell ล่าสุดนะครับก็มีการเติบโตแบบออร์แกนิกแหละนะครับเพิ่มแนวโน้มทำกำไรปี 2025 นะครับแล้วก็เราเพิ่งมีการประกาศแยกบริษัท Advanced Material นะครับพอฟังถึงตรงนี้เนี่ยผมเริ่มเอะใจแล้วนะครับว่ามันแยกบริษัทออกไปทำไมนะครับเพิ่งออกไปจาก Honeywell ก็คือทำการ spin off บริษัทออกไปนะครับเพื่อโฟกัสธุรกิจเรื่องของการทำ packaging เรื่องของยานะครับเป็น partner กับ Pfizer แล้วก็จะเป็น packaging เรื่องบริษัทพลังงานนิวเคลียร์หรือว่าอนาคตต่างๆ อีกมากมายนะครับก็ทำการ spin off ออกไปนั่นเองนะครับโดยผู้ถือหุ้น Honeywell เดิมเนี่ยจะได้หุ้นของบริษัทนี้ด้วยนะนี่เป็นโมเดลที่น่าสนใจมากๆนะครับทีนี้เนี่ยพออ่านมาถึงข้างล่างนี้ก็ตกใจนะครับเพราะว่าเขาจะประกาศแยกธุรกิจ Aerospace ในปีหน้านะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมสนใจ Honeywell เพราะว่าเรื่องนี้เลยนะครับก็เลยไปสืบต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับไตรมาส1ปีหน้าเนี่ยนะครับจะทำการแยกนะครับรายงาน 4 กลุ่มธุรกิจคือ Aerospace นะครับ Building Automation Process Automation แล้วก็เทคโนโลยีแล้วก็ Industrial Automation นะครับก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยตั้งใจนะครับที่จะเอา Aerospace เนี่ย spin off นะครับไปเหมือนบริษัทเมื่อกี้เลยนะครับออกไปนะครับเพื่อให้มีการโฟกัสมากขึ้นนะครับโดยจะหลงเหลือนะครับธุรกิจ Automation นะครับที่อยู่ในบริษัท Honeywell แค่นั้นนะครับรู้สึกแอบเสียดายนิดนึงนะครับเพราะว่าผมมองว่าบริษัทที่มีพื้นฐานรายได้ดีแบบนี้นะกำไรแบบว่า20-30%แล้วก็มี free cash flow ที่ดีเนี่ยเสียดายจริงๆนะครับถ้ายังอยู่ใน Honeywell เนี่ยผมก็อาจจะเริ่มพิจารณาได้แล้วนะครับ เพราะว่าธุรกิจอวกาศจริงๆ วันนี้เราเจอแต่บริษัทเล็กๆ ใช่ไหม Rocket Lab เอยนะครับLuna Redwire หรืออีกหลายๆตัวแหละ แต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นบริษัทใหญ่ที่เราสามารถลงทุนได้เลยนะครับ ซึ่ง 3 ส่วนนี้ก็คือในส่วนของ Building ก็คือระบบอาคารอัจฉริยะนะครับ Data Center นะโรงพยาบาลนะครับ หรือว่า Infrastructure ต่างๆนั่นคือเป็นผู้สร้างโครงสร้างอาคารนะครับ แล้วก็ระบบ System ต่างๆนั่นเองนะครับ อันที่ 2 ก็คือจะเป็นในส่วนของ Smart Energy นะครับ หรือว่า Sensing นั่นคือระบบเซนเซอร์ต่างๆนะครับเพื่อทำให้ธุรกิจแล้วก็หรือว่า Warehouse ต่างๆเนี่ยสามารถนะครับ Automate นะครับ ส่วนที่3นะครับก็คือจะเป็นระบบควบคุมนะครับ ก็คือ Process Automation Technology นะครับ จะเป็นยกอย่างเป็นระบบควบคุมโรงกลั่นน้ำมันแก๊สธรรมชาติปิโตรเลียมต่างๆ ใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ย ตอนนี้ Honeywell ก็จะโฟกัสที่ Automation เป็น Pure Play ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Aerospace เนี่ยถึงประมาณ Q3 ปีหน้าเนี่ยเราจะไม่เห็นมันอยู่ในบริษัท Honeywell แล้วนะ ต้องบอกว่า Honeywell จริงๆเนี่ยน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมนอกจากที่เขาจะแบบลงทุนในหลาย ๆ บริษัทใช่ปะเขายังมีลงทุนในบริษัทควอนตัมด้วยนะครับ เป็นบริษัท quantum computing แบบ full stack นะครับ ก็คือ Quantinuum นะครับ ก็มีการอัปเดตพอร์ตเหมือนกันแหละว่าล่าสุดเนี่ยไม่ถึง 2 ปีเนี่ยระดมทุนได้ประมาณ 5 billion แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมี partner ใหม่ ๆ นะครับ เช่น Quanta Nvidia นะครับ JP Morgan Amgen นะครับ Mitsui นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยระบบควอนตัมตรงนี้เนี่ยนะครับใช้ควอนตัมเพื่อพัฒนายาใหม่ในอนาคตนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของ Cyber Security Encryption ของรัฐบาลแล้วก็กองทัพนั่นเองนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ CEO ของ Honeywell ก็บอกว่าเรายอมรับแหละว่านะครับ Honeywell ไม่ใช่เจ้าของระยะยาวที่เหมาะสมที่สุดนะครับของบริษัท Quantinuum ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทยอย monetize นะครับหรือว่าพยายามค่อยๆ fade ตัวสัดส่วนการถือหุ้นออกมาในอนาคตในเวลาที่เหมาะสมในอนาคตนั่นเองนะครับก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับจริงๆว่า Honeywell เนี่ยน่าจะเป็นแบบบริษัทที่แบบมีทั้ง Aerospace ทั้ง Quantum มี Automation เนาะบริษัทก็จะดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับถึงแม้พื้นฐานจะดีนะครับแต่ถ้าเขาต้องขายบริษัทออกไปนะครับและไปเปิด IPO บริษัทใหม่เนี่ยผมก็เลยมองว่า Honeywell เนี่ยอาจจะไม่ match นะครับกับพอร์ต DCA ในครั้งนี้นั่นเอง ตัวต่อมาคือบริษัท AI ยอดฮิตนะครับ อัตราการเติบโตมหาโหดนะครับ แล้วก็แทบจะเป็นน้องๆ บริษัทแบบ Palantir เลยนะครับ AppLovin นะครับในไตรมาสล่าสุดเนี่ยมีรายได้นะครับแบ่งเป็น 2 ส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเองก็ประมาณ 700 ล้านนะครับ แล้วก็ที่เหลือในโลกอีก 700 ล้านนะครับ รายได้ 1.4 billion ต่อไตรมาสนะครับกำไร 88%นะครับ gross profit นะครับ นี่มันน้องๆ Meta เลยนะ Meta เนี่ย gross profit ประมาณ 80%นะครับ แต่ net profit เนี่ยเขาทำได้ถึง 59%นะครับ ซึ่งอันนี้แหละทำให้ผมสนใจ AppLovin มากๆนะครับ ว่าทำไมถึงทำกำไรได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็พบว่าจริงๆ AppLovin เนี่ยมีสินค้าเป็น AI 3 ตัวนะครับ ก็คือ Axon นะครับที่เป็นตัวหลักนะครับWoo นะครับเป็นตัวที่2นะครับ แล้วก็ Adjust เป็นตัวที่3นะครับ Axon เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์ม AI นะครับที่ช่วยในการสร้างโฆษณานะครับไปโดยโฟกัสที่กลุ่มธุรกิจเกมโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งกลุ่มธุรกิจเกมเนี่ยเป็นกลุ่มธุรกิจที่นับว่าปราบเซียนมากๆนะครับในวงการทำรายได้จากโฆษณานะครับ ซึ่ง Axon ตอนนี้เนี่ยถือว่าสามารถสร้างคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ AI เนี่ยช่วยแนะนำให้ บริษัทที่เป็นลูกค้าเนี่ยสามารถขายสินค้าได้ในแอปพลิเคชันของเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเข้ามาเล่นเกมแล้วซื้อเกมต่อไปนะครับหรือลูกค้าเข้ามาเล่นเกมแล้วก็ซื้อสินค้าตัวอื่นนั่นเองนะครับตัวที่2นะครับชื่อว่า Woo นะครับจะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยทำให้นะครับสตรีมเมอร์นะครับหรือว่า Publisher หรือว่าช่องต่างๆเนี่ยสามารถขยาย channel ตัวเองเนี่ยไปยังแพลตฟอร์มต่างๆอื่นๆทั่วโลกได้หรือพูดง่ายๆก็คือเฮ้ยวันนี้ฉันทำช่องใน YouTube นะครับแพลตฟอร์มนี้จะช่วยทำให้คุณสามารถโฆษณาช่อง YouTube ของคุณไปที่แพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook เว็บไซต์นะครับ Snap หรือว่า Reddit หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นในโลกนี้ต่างๆ มากมายนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่ายังไม่ได้มีบอกนะครับว่าโครงสร้างรายได้เป็นยังไงนะตอนนี้นะตัวที่3นะครับจะเป็นตัวที่ชื่อว่า Adjust นะครับก็คือจะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยดูนะครับว่าโฆษณาที่เป็นลูกค้า AppLovin วันนี้เนี่ยถ้า track ดูจริงๆเนี่ยโฆษณาการเติบโตสินค้าตัวไหนเนี่ยมีอัตราการ buy อัตราการ conversion เนี่ยสูงแค่ไหนนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้ลูกค้านะครับของ AppLovin เนี่ยช่วย manage ภาพรวมแล้วก็วางแผนวิเคราะห์แพลตฟอร์มของตัวเองวิเคราะห์แอปพลิเคชันของตัวเองได้ไตรมาสล่าสุดนะครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า AppLovin เนี่ยถูกบรรจุเข้าดัชนี S&P 500 ไปแล้วนะครับทำให้เนี่ยคนจะเริ่มสนใจหุ้นมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ผลประกอบการยังแข็งแกร่งนะครับโดยธุรกิจโฆษณาเกมเนี่ยยังเติบโตมั่นคงนะครับณวันนี้เนี่ยพยายามโฟกัสไปที่ตลาดต่างประเทศมากขึ้นนะครับมีการเปิดตัวระบบ self-service ลูกค้าเนี่ยสามารถนะครับมา Gen AI เนี่ยสร้างโฆษณาคุณภาพที่ดีๆเนี่ยมาได้แล้วนะ โดยที่ AppLovin เนี่ยพอเขาทำโฆษณาเยอะขึ้นมากๆใช่ปะเขาก็จะมีเรื่องของ Data นะครับว่าเฮ้ยลูกค้าเนี่ยชอบโฆษณาแบบไหนชอบดูกี่วิ ถ้าซื้อสินค้าประเภทอาหารเนี่ยต้องโฆษณาแบบตรงนี้ถ้าสินค้าแบบต้องซื้อรถซื้อบ้านต้องโฆษณาแบบไหนนะครับ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเลยช่วยทำให้ AppLovin เนี่ยสามารถโฟกัสนะครับไปที่ลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ ลูกค้าเองก็จะมาใช้งานแพลตฟอร์มของ Axon หรือว่า AppLovin เนี่ยตรงนี้มากขึ้นนะครับ อัตราการเติบโตก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เขาเปิดตัว Self Service ตัวนี้แล้วเนี่ยก็คือการใช้จ่ายโฆษณาของลูกค้าเซลล์กลุ่มนี้เนี่ยเติบโตประมาณ 50%แบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งโอเคแหละ มันอาจจะยังไม่ได้รายได้ที่ใหญ่มากนะครับ เพราะเพิ่งเริ่มนะครับ แต่อนาคตเนี่ยก็น่าจะมีการเติบโตมากกว่านี้นะครับโฟกัสหลักๆนะครับในปี 2026 ก็คือเขาจะเพิ่มสัดส่วน AI Agent นะครับ จะเปิดแพลตฟอร์มเป็นวงกว้างนะครับ ไม่จำกัดเฉพาะผู้มี referral แล้วนะครับ จะให้ Creative โฆษณาเนี่ยสามารถสร้างได้ด้วย Generative AI นะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่ลุยด้วย AI ล้วนๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังทดสอบการซื้อโฆษณาแบบจ่ายเงินนะครับ โดยที่เราไม่ต้องอาศัยทีมขายที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเขาไม่จำเป็นต้องเพิ่ม head count แต่เขาสามารถเพิ่มยอดขายแล้วก็รายได้ได้นั่นเองนะครับ รายได้ปัจจุบันเนี่ยเขาส่วนใหญ่มาจากธุรกิจเกมใช่ไหมก็คือคนเล่นเกมไปซื้อของในเกม แล้วก็ลิงก์ออกมาให้กับลูกค้าที่เขาขายโฆษณาอยู่นะครับ เขากำลังจะพยายามไปโฟกัสที่ธุรกิจ e-commerce ครับ e-commerce นะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ ดูทั้งเรื่องของ Google นะครับ Meta เองหรือว่า Amazon เองเนี่ยก็มีรายได้นะครับในการโปรโมทเรื่องของ e-commerce นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถของ AppLovin เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าเขาสามารถขายโฆษณานะครับในธุรกิจเกมได้นะครับ แล้ว e-commerce มันจะไม่ง่ายกว่าหรอนะครับ ซึ่งเขาก็บอกแหละว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในบรรดา e-commerce หรือโซเชียลเนี่ยมีอัตราการดูโฆษณา 1 ครั้งเนี่ยประมาณไม่ถึง 10 วินาทีเลยนะครับ ในขณะที่ธุรกิจเกมเนี่ยมีระยะเวลาในการดูโฆษณามากถึง 35 วินาทีนะครับ ก็คือมากกว่า 3 เท่านะครับ ก็เป็น challenge ของธุรกิจ AppLovin เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับผมมาตัดสินใจเลือก AppLovin นะครับเป็นหนึ่งในหุ้นตัวแรกนะครับที่ผมมองว่าผมจะ DCA แบบไม่สนราคานะครับ เพราะว่าอะไร อัตราการเติบโตดีนะครับ โตประมาณ 60%เนี่ยต่อปีนะครับ รายได้ 1.4 billion เนี่ย ตอนนี้เนี่ยรายได้เนี่ยมากกว่า Palantir แล้วนะ Palantir ประมาณเพิ่ง 1 billion เองนะครับ แต่มูลค่าบริษัท Palantir เนี่ยโตมากกว่า 2 เท่าเนาะประมาณ 400 billion AppLovin เนี่ยประมาณ 200 billion เนาะนะครับ อัตราการทำกำไรก็น่าสนใจนะครับ เพราะมี net margin นะครับ net profit จริงๆอ่ะถึง 59%นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ ถ้าเขายังสามารถรักษาอัตราการเติบโตแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับ และธุรกิจเกมที่ว่าคนเข้าถึงยากๆเนี่ย คนจะดูโฆษณาเนี่ย คนจะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันยากมากๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขากำลังเข้าสู่โลกที่กว้างกว่า แล้วก็ใหญ่มากกว่าแบบ e-commerce นะครับ AppLovin เลย เป็นหุ้นที่ผมมองว่า เฮ้ย DCA ไม่ต้องดูราคาเลยนะครับ ดูอัตราการเติบโตนะครับ ดูอนาคตและ AI ยังไงก็จะเป็น future อยู่แล้วนะครับ ก็ยอมหน่อยกับมูลค่าที่มันดูแพงนะครับ แต่ว่าเราก็เลยเลือก AppLovin เป็นหนึ่งในพอร์ตช่องของเรานั่นเองนะครับ บริษัทที่ 3 ที่เราจะพูดถึงก็คือ Qualcomm นะครับ Qualcomm เนี่ยจริงๆ เป็นบริษัทที่จริงๆ ไม่ได้น่าสนใจมากนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีการขายชิปมือถือให้กับประเทศจีนใช่ไหมแล้วก็ ล่าสุดเพิ่งมีการประกาศว่าจะทำชิป AI เองนะครับคือเพิ่งเริ่มทำเองนะครับ แล้วทำไมถึงน่าสนใจรู้ไหมนะครับ เพราะว่าพื้นฐานดีไงนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับ AMD เทียบกับหุ้น AI ต่างๆ จริงๆ ผมมีเกือบครบละ ผมมีทั้ง Marvell ใช่ไหม แล้วก็ผมก็ไม่ได้อยากลงทุนใน AMD นะครับ เพราะ AMD เนี่ยเป็นคู่แข่ง NVIDIA ใช่ไหมแต่ผมอ่ะค่อนข้างชอบ NVIDIA เนาะ ถึงแม้ไม่ได้ลงทุนนะ ก็เลยไม่รู้สึกว่า bias นิดๆนะครับ ไม่ได้อยากจะลงทุนในหุ้นที่ตรงข้ามกับที่ตัวเองชอบนั่นเองนะครับ AMD ยังจะโตดีแหละนะครับ แต่ว่าถ้ามองดูแล้ว upside แล้วก็การเติบโตเนี่ยอาจจะยังแบบไม่น่าสนใจมาก มาดูหุ้น Underdog แบบ Qualcomm ดีกว่านะครับ ว่าเป็น Underdog ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังไตรมาสกัน สิ่งที่ทำให้ผมสนใจใน Qualcomm นะครับ ก็คือการประกาศล่าสุดนั่นเองก็คือ Data Center ชิปตัวนี้นะครับจาก Training สู่ Inference นะครับ AI 200 แล้วก็ AI 250 นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะที่ Qualcomm ประกาศทำชิปเรื่องของ Data Center นั่นเองนะครับ โดยที่เขาจะประกาศตัวเป็นตัวเลือกใหม่ที่แข่งขันได้นะครับ เน้นประสิทธิภาพต่อวัตต์ต้นทุนต่อประสิทธิภาพให้ดีที่สุดนะครับ สิ่งที่น่าสนใจจริงๆก็คือประกาศทำชิปปุ๊บนะครับ มีลูกค้าเลยนะครับ บริษัท Human นะครับ บริษัทที่อยู่ในประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับ มีเป้าหมายในการ deployment data center รวม 200 เมกะวัตต์ตั้งแต่ปี 2026 เป็นต้นไปนะครับ แปลว่าชิปของ AI ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเริ่มมียอดขายในปีหน้าแล้วนะครับ ที่น่าสนใจกว่านั้นนะก็คือในไตรมาสเขาได้บอกเลยว่า นอกจากนี้เนี่ยเรายังจะมีโอกาสที่จะทำชิปหุ่นยนต์ขั้นสูง ADAS รุ่นต่อไป Industrial Edge AI แล้วก็อุปกรณ์ 6G ด้วยแล้วก็ AI Power RAN ด้วยนะครับ มุ่งเน้นในการทำชิปแล้วก็โครงสร้าง AI มาก ๆ นะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้จริงๆอ่ะรายได้จริง ๆ ของ Qualcomm เนี่ยจะมาจากการขายชิปให้กับมือถือนะ ปัจจุบันเนี่ยลูกค้าของ Qualcomm นะครับก็คือมือถือแล้วก็ Snapdragon 8 Elite นั่นเองนะครับบริษัทที่เป็นลูกค้าของเขาก็คือบริษัท Xiaomi นะครับ บริษัทที่ขายมือถืออันดับต้นๆของโลกตอนนี้นะครับ แล้วก็ Honor นะครับ Vivo นะครับ อันนี้เราน่าจะรู้จักกันแล้วนะ ก็เป็นบริษัทที่มียอดขายมือถือมากกว่าประมาณ 50-100 ล้านเครื่องต่อปีด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นปีที่ 10 แล้วนะครับ ที่เขาได้จัดทำ Snapdragon Summit นะครับ ที่บอกถึงเป็นผู้นำนวัตกรรมในการดีไซน์ชิปนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับชิป Snapdragon เนี่ยยังเป็นเรื่องของ AI PC นะครับ ชิปตัวนี้เนี่ยเคลมว่าเราเหนือกว่า Intel แล้วก็ AMD นะ AI PC ที่ใช้ Snapdragon เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีประมาณราวๆ 150 รุ่นแล้วนะครับ ที่ทยอยวางขายตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงปี 2026 นะครับ Wearable กับ Smart Glass นะครับ XR Personal AI นะครับเขามองว่าจุดเปลี่ยนของโลกนะ วันหนึ่งถ้าไม่ใช้มือถือเนี่ยต้องมาใช้ตัวนี้นั่นเอง ซึ่ง Qualcomm นะครับก็เป็นคนทำชิปให้กับ Ray-Ban Meta นะครับ Oakley Meta Meta Ray-Ban นะครับแล้วก็ Neuroban นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นยอดขาย Meta Ray-Ban สูงขึ้นนะครับ Oakley สูงขึ้นเนี่ยนะหรือว่า Samsung Galaxy XR ข้างล่างนี้นะครับสูงขึ้น Qualcomm จะได้ประโยชน์จากรายได้ตรงนี้แน่นอนนะครับ ฝั่งยานยนต์ก็มีเหมือนกันนะครับชิปที่บอกว่าเฮ้ยอีลอนจะทำชิปเองนะ Qualcomm ก็เน้นชิปยานยนต์ชิปเรื่องของ AI นะครับโดยเป็น partner กับบริษัทใหญ่อย่างบริษัท BMW นะครับ แปลว่าชิปเรื่องของการขับขี่อัตโนมัติ Robotaxi นะ Qualcomm ก็ มีวางจำหน่ายด้วยนะครับ ร่วมมือกับ Google แล้วก็ Gemini ในรถนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็คือเราจะนำโมเดล Google Gemini มารวมอยู่ในชุด Solution Snapdragon Digital Chassis นะครับ จะเป็นในส่วนของ AI Agent ในตัวรถที่มีชิปของ Qualcomm อยู่ด้วยนะครับ เป็นการผนวก partner ที่ยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับ แล้วก็ล่าสุด Gemini 3 เนี่ยก็ออกมาค่อนข้างดี feedback ดีนะครับ และดูเหมือนว่าจะแย่งส่วนแบ่งการตลาดจาก OpenAI ได้แล้วนะครับ เพราะมีข่าววงในหลุดออกมานะครับว่า Sam Altman นะครับ CEO ของ OpenAI เนี่ยได้ประกาศ Red Code นะครับว่าจำเป็นต้องพัฒนา AI อย่างเร่งด่วนนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยโอ้เราเหมือนจะตามหลังนะครับ AI ตัวใหม่ๆ อย่าง Gemini นะครับหรือว่าบริษัทอื่นๆ อย่างมากมายนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณว่า Gemini เนี่ยน่าจะต้องไปสะกิดอะไร OpenAI แน่นอนนะครับตอนนี้ สุดท้ายนะครับผมก็เลยเลือก Qualcomm นะครับเป็นหุ้นตัวที่ 2 นะในพอร์ตช่องของเรานะครับ เพราะว่าดูจากอัตราการเติบโตเนาะพื้นฐานก็ดีขายชิปสินค้ามีหลากหลายนะครับ แล้วก็อนาคตก็ชัดเจนนะครับว่ากำลังเข้าสู่ตลาดใหญ่อย่าง AI และ Data Center แล้วนะชิปอาจจะไม่ได้ทำแบบ GPU ก็ได้อาจจะทำเป็นเหมือน ASIC TPU นะครับต้องมารอดูแหละนะครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าวันนี้พอเรา DCA แบบสบายใจแล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปคิดมากก็ได้นะครับเพราะพื้นฐานก็ดีนะครับถึงแม้ชิปไม่ success นะครับก็ยังมีธุรกิจตัวอื่นนะครับที่มือถือก็ยังขายได้ถูกไหมXR VR ก็ยังขายได้นะชิปรถยนต์ก็มี partner ที่ดีด้วยนะครับ AI Laptop ก็มีด้วยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมมองว่า Qualcomm เนี่ยอาจจะเป็นผู้นำในตลาดจีนเหมือนกันนะครับความเสี่ยงคือก็น่าจะโดนเรื่องภาษีแหละนะครับหลังจากที่อ่านไตรมาสเองเนี่ยไอตัวกำไรที่หายไปเนี่ยมันเกิดจากที่ว่าเขามองว่าเขาจะไม่รับการ support นะครับในมุมของภาษีรัฐบาลแล้วนะครับเขาก็เลยทำการนะครับทำเรื่องของทางบัญชีนะครับว่าเฮ้ยไอส่วนภาษีที่เขาควรได้หรือว่าไอตัวนี้ทำให้มันเป็นต้นทุนไปเลยนะครับก็เลยทำให้กำไรในไตรมาสล่าสุดเนี่ยเหมือนลดลงครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับแต่เป็นกำไรที่หายไปครั้งเดียวนะเพิ่มต้นทุนเข้ามาในระบบบัญชีแค่นั้นนะครับก็เลยดูเหมือนไตรมาสดูไม่ว้าวมากทำไมกำไรหายไปนั่นเองนะครับพอเรามาศึกษาจริงๆเนี่ยพื้นฐานทุกอย่างยังดีหมดอนาคตก็ดีสินค้าก็ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย Qualcomm จึงถูกเลือกเป็นหุ้นตัวที่ 2 ของผมนั่นเองนะครับฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะรู้สึกว่าการลงทุนมันยากหรือเปล่านะครับแต่ว่าหลักการของผมก็คือเฮ้ยวันนี้เนี่ยเรามีเงินเท่าไหร่ที่เรายอมเสียได้เป็นเงินเย็นจริงๆนะครับเราถึงกล้าลงทุนเนาะ 2,000 บาทต่อเดือนเนี่ยผมเสียได้เลยนะครับเพราะว่าการกินข้าวนอกบ้านหรือว่าการไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ยจริงๆผมเสียมากกว่านั้นอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าการเริ่มต้นประมาณนี้เป็นส่วนที่ดีนะแล้วก็ประมาณ 1,000-2,000 บาทเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเริ่มต้นได้ด้วยนะครับเพราะเป็นเงินที่จริงๆเราสามารถเก็บได้เนาะ 1,000 บาทต่อเดือนเนี่ยก็วันละ30 บาทเองนะครับการลงทุนคือแบบนี้ครับเราต้องค่อยๆทยอยเติมไปเรื่อยๆนะลงทุนต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รู้หรอกนะครับว่า AppLovin หรือว่า Qualcomm ที่ผมเลือกในพอร์ตช่องหลังจากนี้เนี่ยมันจะโตไปได้อีกมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่วันนี้เราก็ pre-screen แล้วนะสินค้าดีไหมดีนะครับอนาคตมีไหมมีรายได้เติบโตดีนะครับอัตราการทำกำไรก็ดีด้วยนะครับสำหรับผมเนี่ยการลงทุนเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าผมหาข้อมูลเยอะใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยข้อมูลที่ผมหาเนี่ยสามารถหาได้นะครับด้วย ดู Trading View ก็ได้นะครับ หรือว่าดูในข้อมูลพื้นฐานของบริษัทก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการเริ่มต้นนะครับ พอร์ตช่องนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ แต่เพื่อนๆลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ ไม่แนะนำให้ลงทุนตาม และไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะฮะศึกษาก่อนลงทุนเสมอนะครับ ขอบคุณมากครับ